โอ้โห loss กระจายรู้สึกว่าขาดทุนนะฮะคุณต้องมาดูคลิปนี้เลยครับผมจะแนะนำวิธีหลบ loss นะครับแล้วก็วิธีการที่ดูยังไงนะครับว่าเราจะเข้าหรือไม่ควรเข้ากราฟแบบไหนนั่นเองนะครับง่ายๆถ้ามันไม่สะบัดซะก่อนนะหนึ่งนาทีค่อนข้างสะบัดเยอะนะเรียบร้อยครับเตรียมตัว win เยี่ยมนะครับได้ไปแล้วก็สี่ร้อยสามสิบบาทนะครับ สวัสดีครับเพื่อนครับผมชาญ AP Techlife เช่นเดิมนะครับถ้าใครยังเทรดอยู่นะฮะแล้วรู้สึกว่า โอ้โห loss กระจายรู้สึกว่าขาดทุนนะฮะคุณต้องมาดูคลิปนี้เลยครับผมจะแนะนำวิธีนะฮะเพื่อที่จะหลบ loss นะครับแล้วก็วิธีการที่ดูยังไงนะครับว่าเราจะเข้าหรือไม่ควรเข้ากราฟแบบไหนนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับตอนนี้เราไปที่หน้าจอกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับ เทคนิคของผมที่ผมใช้อยู่ประจำนะอันดับแรกนะครับผมจะดูที่ Sig ก่อนนะครับที่ผมใช้อยู่คือตัว Sigzy ห้านาทีนะครับตัวนี้จะเป็นขยายเต็มนิดนึงนะครับ Sigzy ห้านาทีตัวนี้นะครับเป็นลักษณะ กราฟหกตัวนะฮะจะเป็นลักษณะการเทรดแบบแท่งเทียนห้านาทีนะครับ ต้องบอกว่านะครับ ลักษณะของแท่งเทียนถ้าสมมุติเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ง่ายๆเลยนะครับสัญญาณมาแล้วนะ สัญญาณง่ายๆเลยถ้าสมมุติว่ามันวิ่งขึ้นไปเป็นแนวแท่งแบบนี้นะแล้วไหลกันเป็นแท่งๆอย่างนี้นะแท่งเล็กๆนะครับและ มีไส้เยอะด้วยอย่างเงี้ยอันเนี้ยแน่นอนครับดูลักษณะเหมือนเทรนมันจะไหลนะครับคือมันไหลไปเทรนเดียวนั่นแหละนะครับแล้วก็ดูเป็นสีเขียวหมดเลยเห็นไหม อันนี้ก็สีเขียวหมดเลยนะครับ ตอนแรกอาจจะมีแดงบ้างนะครับแต่อันนี้อันนี้ยังยังพออะลุ่มอล่วยนะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันวิ่งมาก่อนเห็นไหม อันนี้ด้วย นะฮะเทรนมันยังไม่น่าเทรดดูลักษณะแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นแท่งเล็กกันมานะฮะ เนี่ย volume ก็มีเนี่ยอันนี้มี volume เลย win ไปนะครับแต่อันนี้นะครับ volume ก็ไม่ค่อยมีอันนี้ก็ loss ไปนะอันนี้ก็เกือบ loss นะอันนี้ก็ loss ไปนะครับ อ่ามันไหลๆแล้วมันก็ loss บ่อยๆเนี่ยเพราะว่าเหตุเกิดจากการที่มันไม่มีแรงขายนั่นเองนะครับมีแต่แรงซื้อนะฮะแล้วก็ volume น้อยนะครับมันก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือหลักการแรกนะฮะอันนี้นอกจากศีลเจ็ดเลยนะฮะที่เคยสอนนะครับอันนี้คือหลักๆที่ผมเคยดูนะเสร็จแล้วลองมาดูตรงจุดนี้กันดูนะครับ ตรงนี้นะครับอันดับต่อมานะครับต้องดูที่ข่าวนะครับข่าวนะครับมาดูที่เว็บนี้เลยนะครับ forex factory dot com นะครับไปที่ calendar นะครับเสร็จแล้วมาดูที่วันที่นะครับที่เรา ใช้งานอยู่นะครับก็คือวันนี้วันที่ผมถ่ายอยู่วันศุกร์ที่สิบเก้านะครับ อันนี้นะครับก็ นี่เลยนะฮะวันนี้ข่าวจะไม่เยอะนะจะมีช่วงเที่ยง มันเที่ยงที่บ่ายโมงเนี่ยบ่ายโมงมีข่าวนะครับข่าวแรงคือ จี บี พี นะครับข่าวตัวนี้นะครับเป็นข่าวสีแดงเลยนะครับก็อาจจะมีผลต่อคู่เงินเล็กน้อยนะฮะทำให้มีการไหลหรือว่าการกระชากของ ราคาของคู่เงินนั้นนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดว่าคู่ไหนที่มี G เนี่ยนะเราก็หลีกเลี่ยงอย่างเช่น จี บี พี เจ พี วาย อย่างเงี้ย จี ยู อย่างเงี้ยนะครับ อี จี อย่างเงี้ยนะครับเราก็เว้นเว้นไปก่อนนะ ก่อนครึ่งชั่วโมงและหลังครึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อไม่ให้มันเกิดเทรนไหลหรือว่าเกิดการไหลของราคานะครับ อันดับต่อมาที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับ ก็จะมาที่นี่เลย Trader Timer Zone นะครับ อันนี้เป็นเว็บที่แบบ ผมว่ามัน real time มากๆเลยครับ เพราะว่าเวลา ดูข่าวอย่างเงี้ยนะครับ คุณมาดูที่ Forex Factory เนี่ยนะครับ มันก็จะมีข่าวที่อยู่ในตารางนะนะครับ เป็นข่าวที่เขาแปะไว้คุณเห็นเนี่ยล่วงหน้าเป็นเดือนๆนะครับ แต่ว่านะครับมันมีข่าวบางข่าวนะครับที่อาจจะปุบปับโผล่ขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าข่าวนอกตารางนะครับ ข่าวนอกตารางเป็นยังไงนะครับ คุณมาดูนี่เลยนะครับ อันนี้กดเข้ามาเรา set time frame ก่อนไม่ใช่ time frame ดิ time zone สิแม่มันจะ time frame ตลอดนะอ่ากดที่นี่ จี เอ็ม ที บวกเจ็ดนะครับ Bangkok Hanoi Jakarta นะครับ กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้ว กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลงมาที่ตรงนี้นะฮะ มันจะมีชาร์ตอยู่นะ อันนี้สปอนเซอร์แล้วมันก็ปิดไปกดทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะเข้ามามันจะมีหน้านี้กดขึ้นมาเลยนะครับ กราฟนะครับตารางต่างๆจะโผล่ขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็นวันที่เลยนะครับ เป็นวันที่ของ วันนี้นะครับ แล้วก็จะมีตารางช่วงเวลาเห็นไหมเก้าโมงละเอียดยิบเลยกี่นาทีนะสิบโมงสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงเนี่ยนะ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ แม้ช่วงข่าวช่วงบ่ายโมงเนี่ย มันก็จะมีสีแดงเห็นไหมก็ค่อนข้างจะแรงนะอันนี้ต้องระวังนะครับ มันจะครอบเห็นไหมอันนี้ อันนี้บ่ายโมงสามสิบกว่าแล้ว อันนี้เที่ยงสามสิบกว่าเนี่ยมันจะครอบครึ่งชั่วโมงหน้าหลังนะครับ ในช่วงที่มีข่าวนะครับ ข่าวตอนบ่ายโมงใช่ไหมนะครับ แล้วต่อมาพอพ้นเลยมันก็จะเริ่ม เริ่มแบบ เขียวอ่อยๆ แล้วก็มาเขียวนะว่ามันหมดข่าว แล้วก็จะมีข่าวตรงนี้อีกช่วงนี้นะ ข่าวตรงนี้ตะกี้ไม่เห็นในตารางใช่ไหมนะครับ อันนี้เป็นข่าวเขาเรียกว่าข่าวนอกตารางนะ แล้วก็จะมีแซมๆแดงๆบ้างเล็กน้อยนะเห็นไหม นะครับ มันก็จะมีแบบ ห่างๆเงี้ยนะครับ แต่โดยรวมก็เราก็ระมัดระวังแล้วกันในช่วงฟ้าก็เทรดได้ ช่วงเขียวก็เทรดได้นะครับ แต่ว่าวันนี้วันนี้เป็นวันศุกร์นะที่ผมถ่ายอยู่นะครับ ก็การเทรดเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงช่วงปลายปลาย ปลายของวันเนี่ยช่วงเย็นช่วงค่ำเนี่ยตลาดจะเริ่มปิดแล้วนะครับบางทีอาจจะเกิดการไหลแล้วก็volume อาจจะน้อยลงนะครับ อันนี้ก็คือการดูเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ ดูข่าวนะครับข้างในและนอกตารางนะครับ ว่าแบบ real time เลยว่าจะมีข่าวแบบไหนบ้างนะครับต้องอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวอันนี้นะกดที่ตรงนี้นะ มันจะมี สอง ตัวเนี่ยให้กดอันนี้นะหกสิบทับสามร้อยนะครับ ข้อแตกต่างระหว่าง สอง อันนี้คืออะไรนะครับ อ่านไม่ออกหรอกครับ แต่ว่าอันแรกเนี่ยมันเป็นลักษณะ ความละเอียดของ สีแดงของข่าวเนี่ยจะเยอะกว่านะครับสำหรับปุ่มนี้นะครับอาจจะใส่ข่าวที่มันแบบต้องสำคัญเท่านั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยข่าวยิบย่อยอาจจะไม่ใส่ ซึ่งทำให้สีแดงมันน้อยทำให้เราไม่สามารถที่จะรับรู้ข่าวต่างๆได้เยอะนะครับ เพราะนั้นกดอันแรกนะชัวร์ที่สุดนะครับ ต่อมานะครับอันสุดท้ายก็คือ Finviz นะครับ Finviz นะกดเข้ามานะครับโฆษณาเยอะเหลือเกินนะครับ อันนี้จะเป็นชาร์ตนะครับตารางต่างๆนะครับ คู่เงินนะในการดูว่าคู่เงินณตอนนั้นเนี่ยมันลงหรือขึ้นนะครับ ข้างบนเนี่ยมันจะมี ตารางนะครับของคู่เงินที่เป็นยอดฮิตนะครับ โชว์ให้ดูนะ อ่านะครับ ส่วนอันนี้เป็นคู่เงินอื่นๆนะที่มันไม่อยู่ในตารางด้านบนนะเราสามารถมาเทียบกันได้นะครับ ยกตัวอย่างดีกว่านะครับสมมติว่าคุณเห็นเนี่ยกราฟเนี่ยเดี๋ยวดูนะ อันนี้เขียวเห็นไหมอ่าดูนี่ก่อนนี่ดูดูง่ายนะ เขียวอันนี้ไม่เอาดีกว่าอันนี้ไม่มีคู่เปรียบเทียบนะครับ อย่างอันนี้เออเอาสีแดงนะ สีแดงตอนนี้เป็นยังไงครับทำไมมันถึงสีแดง เพราะว่ามันกำลังลง ทำไมมันถึงลงเหรอครับ เพราะว่า U ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ นะครับ เป็นยังไง มาดูข้างล่างดีกว่า U ตอนนี้ U จะเป็นศูนย์ตลอดนะ U จะเป็นศูนย์ตลอดนะครับ ส่วน ซี เอช เอฟ ตอนนี้บวกขึ้นมาเลย ศูนย์จุดสี่หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นลบ ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ก็เกิดจากการเอาค่าตรงนี้นะครับ มาหักล้างกับตรงนี้เป็น ศูนย์จุดสี่หนึ่ง ก็จะเป็นลบนะ ข้างหน้าน้อยกว่าข้างหลัง ทำให้มันลงนะครับ หลักการง่ายๆนะครับ ข้างหน้ามันอะไรกับข้างหลังก็ไปตามทิศทางนั้น ข้างหน้ามากกว่าข้างหลังก็ขึ้น ข้างหน้าน้อยกว่าข้างหลังก็ลงนะครับ วิธีการดู Finviz ง่ายๆแค่นี้นะครับ ถ้าเราไม่เห็นในตารางด้านบนเนี่ยนะครับ เราก็มาดูข้างล่างได้เลยนะครับ สมมุติว่าอะไร อี ยู อาร์ เจ พี วาย สมมุตินะ E อี เจ นะ อี เจ อ่ะ ศูนย์จุดศูนย์หก กับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เอ้ย ศูนย์จุดศูนย์หก กับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เนี่ยอะไรมากกว่ากันครับ อันนี้มากกว่าใช่ไหม อันนี้อยู่ข้างหน้านะครับ อี ยู อาร์ อยู่ข้างหน้า อันนี้น้อยกว่านี้ แสดงว่ากราฟมันลง อี เจ ต้องลงนะ อันนี้มีให้ดูไหม ไม่มีนะครับ แต่ว่า แต่ว่า ยู เจ ก็คงคล้ายๆกันแหละ อ่า เห็นไหม ลง เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ วิธีการ ดูกราฟง่ายๆนะครับ ตระกูล J ก็ลงหมดเห็นไหม อันนี้ก็ลงนะครับ อันนี้แหละครับ สามสี่ ข้อที่ผมแนะนำไปเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับ เนี่ยวิธีการหลบร้อนนะครับ แล้วก็ ดูข่าวต่างๆนะครับ วิธีการต่างๆก็นำไปปรับใช้กันได้นะครับ ทางลัดของการศึกษาตัวระบบนะฮะ Binary เนี่ยนะครับ ก็จะมีสัญญาณที่เรียกว่า Sigzy นั่นเองที่ผมเปิดให้ดูตะกี้นะครับ ถ้าคุณสนใจเนี่ยนะฮะสามารถกดสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้เลยนะครับ เราจะนำท่านเข้าสู่กลุ่มนะแล้วก็ไปศึกษากันได้เลยนะครับว่าการเทรด Binary ต้องเริ่มต้นยังไง แล้วก็เรามีสัญญาณให้ใช้ฟรีนะครับ ทั้งตัว ห้า นาทีแล้วก็ หนึ่ง นาที ห้า นาทีจะเป็นลักษณะเข้าไลฟ์นะครับ แล้วก็เข้าไปศึกษาเรียนรู้นะฮะ แล้วก็เข้าไปเทรดคอมโค้ดได้เลย ส่วน หนึ่ง นาทีนะครับ คุณสามารถใช้งานได้ฟรีเลยนะครับ เป็นสัญญาณส่วนตัวได้เลยนะครับ สามารถเทรดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจันทร์ถึงศุกร์เลยฮะ แล้วแต่เลยนะครับ คุณได้เข้ามาในห้องนะครับ พูดคุยกันได้เลยนะฮะ เราก็จะมี community คุยกันนะฮะ ว่าเอ้ยเข้ายังไงหนู่นนี่นั่นแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนั่นเองนะครับ สัญญาณของเราเนี่ยมีได้รับความนิยมอย่างมากมายนะครับ มีสมาชิกการใช้งานอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ถ้าคุณสนใจอย่าช้านะครับ ตอนนี้ หนึ่ง นาทีเนี่ยอุดหนุนโดย แปด เอ็กซ์ นะครับ แปด เอ็กซ์ ขอบคุณครับ แปด เอ็กซ์ จ่ายให้เราอยู่นะฮะ คุณสามารถใช้งานได้ฟรีๆเลยนะครับ ท้ายคลิปนะครับ ถ้ามีสัญญาณนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองจัดให้ดูสักหนึ่งดอกนะฮะสำหรับหนึ่งนาทีแล้วกันเพื่อความรวดเร็วนะครับแล้วตอนนี้นะครับก็ขอลาไปเท่านี้นะครับใครนะครับยัง loss อยู่นะครับดูวิดีโอนี้อีกรอบหนึ่งนะครับคุณสามารถนำไปปรับใช้ได้แล้วก็บวกกับเรื่องศีลเจ็ดด้วยนะครับถ้าคุณเข้าไปศึกษาคุณก็จะรู้นะครับว่าศีลเจ็ดบวกอันนี้นะครับทำให้คุณหลบ loss ได้มากมายเช่นกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับสนใจกดเข้า คิว อาร์ Code นะสแกนเข้าไปแล้วกดใต้ลิงก์นี้ก็ได้แล้วเจอกันในกลุ่มนะครับจากคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย อ่ามาแล้วครับตอนนี้ อี ยู นะครับสวยเลยนะฮะ พ้นเส้น บี บี มาน่ากดมากผมจะเซตก่อนนะ ห้าร้อยกดปึ๊บลงไปแล้วนะผมกดลงแล้วนะ อ่าดูลักษณะว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาเอามาทาบตรงนี้ดีกว่าหนึ่งนาทีไหนวะเนี่ยตะกี้ มาด้านข้างนี้นะ อ่ามันขึ้นมันขึ้น อ่าสัญญาณห้านาทีก็มานะผมเทรดหนึ่งนาทีก่อนโอ้โหใส่ไปห้าร้อยครับเป็นไงครับสวยไหมนะครับ เนี่ยสัญญาณตัวเนี้ยฟรีนะนะครับของ แปด เอ็กซ์ นะ คุณสามารถเทรดได้ฟรีๆเลยนะครับตอนนี้ใช้กันฟรีๆนะนะครับถ้ามันไม่ win เราต้องทบอีกไม้หนึ่งนะครับตอนนี้ดูท่าแล้วมีโอกาส win สูงนะดูจากแนวโน้มแล้วเนี่ยนะครับ เลยเส้น บี บี กลางมานะครับแล้วอันนี้ กดลงนะสวยงามครับไม้นี้นะครับไม้แรกน่าจะเอาอยู่นะนะครับ วิธีการดูง่ายๆถ้ามันไม่สะบัดซะก่อนนะหนึ่งนาทีค่อนข้างสะบัดเยอะนะนะครับเรียบร้อยครับเตรียมตัว win เยี่ยมนะครับได้ไปแล้วครับสี่ร้อยสามสิบบาทนะครับตัวนี้สบายๆนะครับสำหรับซิกหนึ่งนาทีนะครับตัวนี้นะครับ Predator นี่นะฮะ เอ่อตอนนี้ผมเน้นหนึ่งนาทีมากนะเพราะมันเร็วเหลือเกินนะครับมันเหลือเกินนะครับใครสนใจก็กดเข้ามาได้เลยนะฮะสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันในกลุ่มใช้สัญญาณฟรีได้เลยนะครับอย่าลืมนะอย่าช้านะของฟรีไม่ได้มีนานๆมีทีนะแต่เดี๋ยวจะไม่มีแล้วจะอดนะครับโอเคแล้วเจอกันในกลุ่มครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you.